พูดดีๆก็มีแต่ดีดีดี พูดไม่ดีระวังจะได้ร้องโฮ ท่องในใจจำไว้นะโมพุทโธ โอโยโยก่อนพูดต้องตั้งสติ พูดดีเป็นสีแก่ตัว พูดชั่วพามัวมอง สาธุสาธุสาธุ คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมนคิดก่อนพูดจำเอาไว้ทุกคน เกิดเป็นคนก่อนจะพูดต้องคิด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  คิดดีพูดดีคิดดีพูดดีก็จะทำดี แน่นอนแน่นอนแน่นอน คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมนคิดก่อนพูดจำเอาไว้ทุกคนเกิดเป็นคนก่อนจะพูดต้องคิด
ขออวยพร
เอาธรรมดาเอาธรรมดาสัพพิติโย
เป็น สัพพิ
วิวัชชัน
ติโย อะไรต่อของตา
เอาสัพพีให้ได้ก่อนสัพพิ
แย่แล้วค่ะแย่
ติโย
สัพพี
แล้ ว
อะไร ทำไมแย่อะไร
มีจดหมายเนนมาค่ะ
โอ้
จดหมายเนนมา
เฮ้ยแก้วแค่จดหมายทำไมต้องวิ่งหน้าตาตื่นด้วยวะ
ค่ะ ก็คราวที่แล้วอ่ะไม่ใช่เพราะจดหมายหรอคะที่ทำให้เรื่องวุ่นวายน่ะ
เนน นั่งอ่านตรงนี้แหละ แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย อ่านดังๆด้วย
ครับ อ่านให้เนนนะ
สวัสดีเนน นิยมพี่นะ เนนสบายดีไหม ฉันมีเรื่องจะรบกวนเนนหน่อย คือปื๊ดลูกชายไอศักดิ์ลูกของโยมพี่น่ะ เนนคงพอจำได้ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงปิดเทอม ฉันก็เลยอยากจะส่งมาให้เนนช่วยดูแลมันหน่อย
มันจะมาห้า
มาเชื่อผมดิ
พี่ครับ วัดแจ้งไปทางไหนอะครับ
ที่ที่เกียร์
แจ้งอะไรอะน้อง ถนนน้องแจ้งเกิดนะอำเภออยู่ทางโน้น
ถ้าอยากแจ้งความอ่ะไปโรงพักทางนี้
หน้าหน้าหน้า หน้าคนเลยต้มจืดอ่ะ
เฮ้ยไอ้บอลไอ้เจ๋งมานี่ดิ ดูดินี่มือ
โอ้ไม่มีอะไรแล้วครับหลวงตา คือไอ้ปืนเนี่ยเป็นลูกของหลานชายผมเองตอนนี้โรงเรียนมันปิดเทอมพี่ชายเขาก็ส่งมาให้ผมดูแลแหละครับ
อายุเท่าไหร่ล่ะคะเนน
ตอนนี้ก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดนั่นแหละโอ้โห แต่หน้าตาน่ารักน่าชังอ้วนจ้ำม่ำเป็นเด็กนิสัยดีที่ไม่ก้าวร้าวผู้ใหญ่และที่สำคัญเป็นคนอารมณ์ดีไม่ตีกับใคร
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยแย่แล้วทำไงดีมีเรื่องแล้วบอลไปบอกหลวงตาเร็ว
ฉันอีกแล้วเหรอเรื่องเหนื่อยๆอ่ะทำไมต้องเป็นฉันวะ
เออแกอยู่แค่นี้ก็ได้นะคอยรับดูก่อนแล้วกันฉันไปก่อนละ
เอ้ยไปก็ได้นะจ๊ะเพื่อนใจดีเดี๋ยวไปให้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เออหลวงตาครับมีรูปด้วยครับ
เออน่ารักน่าชังจริงๆดูนี่
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็คงจะน่ารักอ้วนจะม่ำแบบนี้นั่นแหละ
แย่แล้วครับแย่แล้วครับ
อ่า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 
แย่แล้วครับแย่แล้วครับ
อะไรบอลเท้าก็มีไม่เดินทำไมต้องกลิ้งมาด้วยฮะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับหลวงตามีคนทะเลาะกันที่ท่ารถครับรีบไปดูเถอะครับ
แปลกนะทะเลาะกันก็ต้องมาบอกหลวงตาใกล้แค่คนตีกันเนี่ยเหรอพะโถ หรือว่า
เจ๋งไปเลยอะ
ฮะจะให้ไปไหนอะ
ไม่ได้หมายถึงแกกำลังชมพี่เขาอยู่
อ๋อ
ฝากไปก่อนเถอะ โอ้ย
เมาคืนเมื่อไหร่บอกเลยนะ
ไม่มีวันจะล็อก
นี่ครับนี่
นี่เหรอครับนี่เหรอนี่เหรอครับ
ไอ้เฟิร์ส
นี่
เอ้า สวัสดีครับปู่
เฮ้ย
ทำไมมันเปลี่ยนไปเยอะวะ
ฝีมือผมเองอะ
ถูให้ดีลูกถูเร็ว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 หน่อย เออ คืนนี้นอนห้องนี้นะ อยู่ห้องนี้ไปเลย
ห้องแค่นี้อ่ะปู่จะนอนได้ไงอ่ะ
อ้าว ทำไมจะนอนไม่ได้ล่ะวะฮะใครมาก็นอนห้องนี้ห้องนี้แล้วทำไมเองนอนไม่ได้ และที่สำคัญน่ะ อย่าเรียกข้าว่าปู่
อ้าว
ฮะ
ก็ปู่อ่ะเป็นปู่ผม จะให้ผมเรียกปู่ว่าอะไรหรือว่าปู่จะเรียกผมว่าปู่แทนอ่าเอาไงเอาไง เออ
อ่ะจะเรียกอะไรก็ได้พอมหาจำเริญ
ไหนเนนบอกว่าเป็นเด็กน่ารักไง พูดจาสุภาพอ่อนหวาน
ตอนเด็กๆผมน่ารักจริงอ่ะ
เออเออจดหมายของพี่ชายเนนนะคะฟ้ายังอ่านไม่จบเลยอ่านไหม
อ่านต่อเลย
ตอนนี้พ่อแม่มันรวมถึงโยมพี่ เอามันไม่ไหวแล้วมันเหลือขอเหลือเกิน ให้เรียนไม่ยอมเรียนตีรันฟันแทงกับเขาไปทั่ว เห็นว่าเจ้าอาวาสวัดที่เนนอยู่ท่านมีเมตตาชอบอบรมสั่งสอนเด็ก ฝากมันไว้สักคนเถอะนะคิดว่าเห็นกับโยมพี่คนนี้ขอให้โชคดี
พูดดีๆก็มีแต่ดีดีดี
พูดไม่ดีระวังจะได้ร้องโฮ ท่องในใจจะไว้นะโมพุทโธ
โอ้ยพูดดีๆก็มีแต่ดีดีดี
พูดไม่ดีระวังจะได้ร้องโฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โหมา เอ้า พี่ปื้นครับ เล่นบอลกันไหมครับกำลังขาดคนอยู่พอดีเลย
ไม่อะ น่าเบื่อตาย เออแถวนี้มีอะไรแก้เซ็งทำปะ
มีสิครับ นี่ไง เวลาผมเซ็งผมก็จะกลิ้ง
โอ้ย
เออไม่น่าล่ะ อยู่วัดอะเซ็งบ่อยใช่ปะ
เออ พี่เปิร์ดครับงั้นวาดรูปไหมครับผมเนี่ยวาดรูปเก่งเลยใช่ไหมบอลใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
วาดรูปเนี่ยนะ
ครับ
นี่สนุกแล้ว
ครับ
งั้นไว้ก่อนแล้วกันยังไม่ค่อยมีอารมณ์
มีอารมณ์
ฉันมีอะไรสนุกสนุกให้พวกแกทำแล้ว